เอ้ยมือเดี๋ยวตู้มา
ช่วยตู้มาเอาได้ไปบ่ลูกหลานบ่ไปเกลือเป็ดบ่ลูกบ่ไปบ่นะบ่ เฮ้
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเอฟ
แม่มาแกชื่นน่ะ
ซีทุกๆท่าน
มาก็จะพืชนะเอาพี่มาให้ปิ้งเอา
ขึ้นมาเลย
ฮะ
บายดีนะนะอุ้ยลูกให้เลย
มันดีใจไปตู้เพิ่นมา
นี่นะทุจ้าก็ลูกทุจ้าก็ไม่ต้องมาเลย
ทูจ้าโอ้ยทูจ้าบริเดียวเบิ่งพอดีลูกหลานนี่
โอ้ย กินได้ไหมกินไหม
ทุจ้า
กินแล้วกินลาบชิ้นเนี่ยนาง
กับข้าว
อืมเอามา
สิ้นยังตัวสิ้นไหมคะ
ชิ้นงัวเลยนางขางัวเจ้า
อยู่ซื้อเส้น
ชิ้นสองแขน
อืม
ดู ถ้าตีมัวกูเล่น
ก็
กูไล่เอา
เอาไหม
เห็นบักโอมาว่ะ
โอ้ถ้าตีมัวแรงกูไล่
พากันแล่นเพื่อถึงถึงถึงขึ้นว่า
ไปตู้มาจักว่าแม่นหรือว่ะ
เห็นโอมาแล้วก้าวมันมามา
เออตายบัดนี้ว่ะ บักโอมาบัดนี้เขาสิเชื่องเบิดว่ะ
ปฏิเชื่องเลย
ตู้มาแล้วนี่ว่ะ
เชื่องแล้ว
อืม
ปฏิเชื่องรถเป็นอย่างที่กับเออเออเอาพี่ญานมาก่อนแต่ที่
ยังไงนะ
อ่า
ญานได้ดิพ่อกระติงคิงไปหน้ากับไปน้ำได้ไปใส่กับไปน้ำติดเลย
โอ้ย
ติดแทงแล้ว
ดีใจว่าลูกตู้มานะ
ดีใจด้วยว่า
เออ
ถ้าพื้นเลยดีกว่า
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย อีตุยนะ
ไหนไหน
กัดตีมัน
อีตุยนะบ่
ฮะ
อีตุยว่าอีตุย
ปุรุยปุรุยกัดกัดกัด
ไอ้โอ้ตัวนี้อ๋อสองตัว
อีปุรีว่า ว่าอีตุยว่า
ดีดีใจบ่ ดีใจไหมตู้ตู้
เด้บักน้อยกูก็เห็นแล้วมาเด้
มาเลย
มาเลย
มาเด้เด้
เบ้าอยู่มือนี้เบ้าอยู่มือกับจะอ้วนกิน
ไม่พอเขากินเพิ่นนะติ
เออว่ากินหัวเพิ่นเลย มาวานนี่
ตูนสู้ๆแค่ว่าบ่ไปน้ำบ่
บ่ไปบักตูนบ่เห็น ตูนบักตูนเท่าบ่ไป
ดุนบักตูนมันสีนั่น ผู้สาวมาหามันสุมือ
นะเอ้
ไปฉันดิ
มันสิไปซะ
ยสิไป
เอ้ยมักโอนบ่แพ้บักตูน
โอ้ย บ่บักโอน่ะมันไปเผาลูกมัน
มันไปเผาลูกมันอืม
อืม
ลูกก็อ่านกระโตบักโอเลยเลย
โอ้ยตี
เออหางหลอกคือกัน
ไปห้างดอกสิหาการคือกันหาการน้อยคือกัน
แต่ว่ามันกัดได้มันกัดได้
นะ เราบริญาตมันบ่ดูบ่
ครั้งแรก
อู้กับนางตื่นเต้นแล้วเป็ด
ได้ยินนั่นเสาแหล่ไอ้
ให้ไหน
เสาหลาตี้ว่าไปกินกินปลามื้อนี้ว่ะจักเพิ่นไปบ่ไปแล้ว
เออไปกินก็ไปกินด้วยแล้วอืมไปกินด้วยแล้ว ตึกเอาด้วยแล้ว นั่นน่ะอึดอยู่ทางฟ้าเนาะน้ำหนองชะเนาะ
เงินพาเขาก่อนจ้ะ
เมียนนะแม่แม่กินอิ่มเลย
พากันหากันกิน
กินยาเมื่อกี้เดียว
อืม อืม
กินก็บ่ได้เปลืองเนาะกินหนึ่งดอกแค่น่ะดอกแค่มาแต่หน้าเจ้าน่ะ
อืม เออ
หมูน้อยหนึ่งก็นี่เลย
ไอ้นี่
ตี
ไอ้อันนี้
ใช้ดูใช้
ยังไข่
อันนี้
บักโอนะ
นี่
บางอย่างนี่
อีปุรุยมันน่ะ
ลุยบ่นี่
อีปุรุยอืม
ลุยหากัดแต่ตีนมุ่งนี่
อะไร มาได้ หืม
อีปุรุยอีปุรุยจากคุ้ม
อืม
อืม เจ้าบ่ไปว่าในตู้น่ะบ่ลูกบ่ เออ
ตรงนี้ไม่ตู้ถามนะลูก
เจ้าบ่ไปว่านาแม่น่ะบ่ไปตู้ปลามาชูน่ะ ปุรุยเอ้ยค่ะบ่ไปบ่จ้ะ
หืม ไปบ่
ไปบ่ลูกบ่
ฮะ ขี้มูกเรื่อยแท้นี่บ่
พักแต่ลง
ฮะ บ่เลย
พักแต่ลงอืม
ขี้มูกเรื่อยแท้
อืม
ความตะลม
อืม อุ้ยเราตู้มาตื่นเต้นเนาะแต่ดีว่าลูกเนาะ
ฮ่าฮ่าตะกี้ ไปเศร้างงแงงงแงนะแม่เอ้ยเฮาอะ
เอาแม่จะว่าจะหลานมามาไปเฮ้ยเช้าตัววันอีลำก็มาน้ำฮะอีลำก็มาอืม
เฮา อ้าวไผเผาลูกดิ
ใช้จีเผา ไปหน้าก็ไปน้ำได้ไปหน้าโคกก็ไปน้ำได้ไปเผาเขา
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ฮะ
อ่าคบตีประตูได้ปุย
บ่
ปุยคบตีประตูได้นะปุย
ว้าฮ่ามาโอมาแล้วโอมาแล้ว
โอ้
โอ้สามาเฮือนเฮาน่ะบ่จ้ะ
โอกี่คาด โอกี่คาด บ่มาน้ำบ่มาน้ำบัตรนาพอดีเนาะโอ้ดีเนาะ มานะทำไปตู้บ่มากับบ่มาเนาะ ติดในตู้แล้ว อืม
ลงไปลงไปอย่าไล่มันไม่ลง
ลงไปลงไปค่ะล้ำลงแม่ค่ะ ลงแม่ล้ำค่ะ
ลงลงลง
เพื่อนกูจะเปื้อนค่ะค่ะเออเปิดว่าได้เออ
เออตัวนี้บ่บ่เห็นนะ
เออตอนนั้นแหละบ่เห็นเห็นแล้ว
โอ้ยเชื่อได้ว่าเลย
เปลี่ยนนะบ่เห็นอีกได้
เจ้ามันไป
พระเจ้ามันไปรถมาอีกไม่อยาก
เจ้ามันไป
อืม
มาพี่
เช้าที่เกลือกับเห็นค่ะก็มาเนาะ
โอ้ยปิ่นน้องข้องน้องข้องนุ่งเอ้ย
ยังไงดิ
ปิ่นน้องข้อง
บ่
เช้านี่มันฟังหยัง
อันไหนอันไหน
ฮะ
มีตู้เว้ายังไปฟัง
บ่
อืม
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเฮาเจ๊อะก็ย่าน่ะ
เออ เออดี
เข่าก็ยังอุ้มคาตักอยู่มึง
อ่า
บ่ได้
กิน
ไม่ละ อืมอืม
อืม
อืม
เอ้า
โอ้
โอ้แซ่บโอยเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
ลูกต้นโอ้ป่ะ โอ้กาน้องแพงอยู่บ่มาน้ำน้อง โอ้โอ้อยู่เนาะ
ห่านห่าน
อ่า
ปุยลุยถามได้มายังวะ
เอาเอาเออเออ
อืม ปุยลุย
โอ้แห่ตีงูแล้วหาจะแห่ตีงูแม่นี้แล้วเนี่ย
ปุยลุยว่ะ ปีปุยลุยว่ะ
ฮะ
อ่า
โอ้โอ้
ปีปุยลุย ปีปุยลุย
มึงแน่มึงแน่ ญาติมีตู้บ่แพงแน่บอกโอ้นะ
น้ำนาเขาก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันลำกว่านี้เนาะ
โอ้ มัน
อีปุยลุยมันแบบบ่อยากลำปานไหน
มันขนมันฟูๆเลย
อืมคนมาพูดแบบเดียวกัน
เฮ้ย
อีปุยลุยค่ะมึงลื้อค่ะ
เนี่ย
มึงหัวปอกไอ้โล
อย่าทำเด้อ
อืม
อย่าทำเด้อ
อืม
เฮ้ย
ปุยลุยปุยลุย
เบิ่ง
อย่าทำนะ
แมวสินไปตู้แช่ตู้เย็นก่อนเด้อ
ใช่เป็นไหมฮะ
แช่ประตูเด้อ
มามามาตู้ที่กินเลย
มามาตู้ที่กินคือกับฟัดมันมันแห้งเลย ฟัดบดจ้ะมันบด มันไปเลย
โอ้ได้ได้ได้ขับใจเด้อ
ไปมันลานก็ยังมันปัดมันค่ะ
ใจขับใจ
นั่นต้นหนึ่ง ปัดคืน
มาเลย
หาก็บ่ได้ไข่เมื่อคืนนี้ล่ะ
เอ๊ะ บ่นะ
อืม
เมื่อวานนี่ก็ไข่อยู่
ฮะ
มา
ฮะ
ไข่ทอดพ่อนะเออไม่ว่าอยู่ พ่อนะไข่
ไปเอายังเอ๊กมาดิไปคนยังมาให้ไม่ตู้วะดิ
เอาเกิดบ่สิใส่เกิดเลยบ่ ฮะ
จะเกิดไปน้ำตู้บ่ลูกบ่
ฮะ ใส่เกิดบ่
เฮ้ย
โอ้ลงแม่ซะ
โอ้ลือแท้ค่ะ
เอาเกิดคนละคนละเบื้องบ่น่ะ
อืม
ฮะ
คนละเบื้อง
เกิดคนมาละอันนั้นน่ะคนละอันแน่นี่นะ
คนละจริง
เอ
ใส่เอากิ่งมันมามันถึกแน่ หาดมันเห่าเลย
อืม
เห่าไอ้ไอโอเลย
อืมเน่ครูกันอืม
บ่แม่นอีกบ่ซั่นน่ะแม่นบ่
แม่นั่นแล้วอ่ะ
แมน โอ้ยแนมแน่สักหน่อยตามโต๊ะฮะ
อืม หมูอาทิตย์ลายแท้หมูอาทิตย์นี่
บ่ว่าหมูนะ
อืม
นี่มาแต่เช้า
เนาะ หมูอาทิตย์ลายแท้หมูอาทิตย์ อ่าถือว่านาลายแท้นี่เดี๋ยวนี้ละ
ไอ้สิใช้ตัวไหนหรือบ่เนี่ย
เออ
ฮะ
โอ้ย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 
เฮ็ดตามไม้น่ะเนาะโอ้ย
โอ้ยตามไม่เรา
เบิ่งมันยัง
สัตว์บะโอย คนเฒ่าเอ้ย มันยังมาดิเอาไม่กวดมาไม่ยังมานี่
สิปัดบ่
เสียว ปาดเฮือนบ่
รู้แท้บ่ เออรู้อีรอนี่เนาะ
เอาปัดมัน
เอ้ย เออดูแท้นี่
คนดุเลย
เออตะ
เออปัดแม่
ตู้มาน่ะโซ่ตู้แล้วบ่อน
ลูกอีรอที่ตู่มาที่
ส่งนะคือลึงขึ้นนั่นนั่นส่งนะวะ สัตว์บะโอยและอันนี้
<laughs>
ว้าย บ่
เฮียนไม่ใช่โอยเอวนี่
ปัดแล้วไหมปัด
บ่ เฮียนไม่ใช่โอยนี่
โอ้ยว่านางบ่
ปัดช่างตีนแม่ผู้
เป็นว่าพี่ปัดทางนี้ เออปัดทางนี้
เมื่อก็ถือหัวเจ้าของนะฮะ
อีพ่อบุญมาว่าง่ายว่าอีพ่อบุญนะ
บ่
มา ปัดไปไหนทางนี้นะ
ตั้งที่ขี้มูกออกละลูกอะไรนี่ว่าพ่อบุญ ลูกแตก
มือพ่อไปนั่นก็เพี้ยนแขวไข่เลยนะ
ตีตู้เชื่อเอาชื่อตี
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
อืม ใช่เพี้ยนแขวมันออกนะทำใจรถ
มา
ไข่รถแต่ละเทือนะ
ฮะ
มาน่ะ
ปัดเนาะ
ไข่คู่เสื้อพ่อ
ปัดเนาะ
นวดพ่อผูกแขนเด้อบัดนี้เด้อ พ่อไปวิทย์เดี๋ยวผูกแขนเด้ออืม
ปัด
อืม
มัน
ปัดไว้ ความเริ่มเปื้อนของมึงนะท่าน
มันแม่แม่ตู้ว่าว่าวาสนาให้คิดฮอดพ่อว่ะ
อืมฮอดพ่อ
ไข่ไข่คิดฮอดพ่อว่าแม่นไห่คิดฮอดพ่อ
ไข่คือฮอดพ่อ อืม พ่อไปได้ไข่
มามาปัดอยู่นอกพี่โด
เออ
มาแม่ปัดมามาแม่ปัด มา
ไอ้ตลาดดีนะอยู่กับไพ่เดี๋ยวนี้
สลัดตีก็อยู่เพื่อนนี่แหละ เอาไม้ตู้เมืองนู้นไม้ตู้เมืองนู้นหนึ่งสองสามนะ
เอามาเอามาหนึ่งสองสามน้ำใช้
ฮะ
เออให้ตู้เมืองไปบอกตู้ไปเลขได้สิออก
ขาดแล้วมันจะขาดแล้ว
เลขอะไรสิออกนะเลขออกอีกว่าแรงนี่
โอ้ยมันจะขาดแล้ว
บอ ปฏิทินสีออกแล้ว สิเอาหยังมานี่
ไม่ไปใช้บานเดี๋ยวให้ท่านนอนกันในเช้าตก
นั่งอยู่ซื่อนี่ อืม ได้หลายอยู่เลยล่ะ
แต่ปีกายเนี่ย
ครับผม
คัดแต่ปีกายนี่เนี่ย
เออ
คัดแต่ ขาดแต่ปีกายนี่เนี่ยคัด ไม่ได้ให้ ให้เจอกัน
มา
ไปดูละใส่
น่ะเอาเมืองเลขน้ำตู้พี่ไว้
ใส่ใส่
เนี่ยยังสิออกนี่ที่มันก็หา
ใส่อีปุยละ
เอาไม่เมลานนะลูก
ตื่นอีปุย
ให้ให้ไม่ตู้เสียเงินเนี่ยเอาวะ
ลานกูตื่นอีปุย ลานกูตื่นอีปุย ตื่นยุบบนแหง
แล้วก็เอาเกือบไล่ตีแย่นี่นะ
นะ
บ่
มานะพระจิตีมาจะคุ้มเราจะคุ้มให้ได้เลยอย่าเห็ดมันหนูล่ะไอ้พี่เต้มันหนู อืม อืม
ยันหมูแพงมาเลย
อืม
ยันหมูแพงนะ
อืม
ไอ้
อีปุย
โอ้ หัวจำบ้างนี่เนาะ
อีปุยชาวคุ้ม
หัวต่ำเลยลูก
ชาวคุ้มแพงไงเห็นบ่นะชาวคุ้มแพงอีปุยบ่อาบน้ำไม่คุ้มมือได้เนาะ
จำโป๊ะเนาะ ยำต่ำนี่แล้วยำต่ำนี่แล้วล่ะ
เออ
อ่า
เออ ปุยครบแต่แข้งงูเจ็บไหม
เดี๋ยวนี้มันช่วยได้เนาะโอ้ย
อย่าเฮ็ดเจ็บนี่ปุย
เอา เอามาพี่ลูกไม่กลัวนะมาพี่มาไหวพี่มา เอามาไหวพี่มาไหว
จะดุเด้เด้ดุอีตาบุญเลย
อืม
ถือหัวหัวตู้ฉันเอง
เรียนยังนะกวดเลยไหม กวด
เอานะตู้เอ้ย
กวด
มันเอาให้
กวดสิ
อืม
กวดสิ เออเอากวดเอออย่าหาป้าไม่นี่
กวดลูกกะกวดเลย กวดเออ
บอกป้าไม่นี่ว่า
อืม
หืม
อืม
ไหนเป็นนี่ไหนอีก
อืม
เออเมียนพุ่นบ่
เออใบพุ่นมาลูกบ่
ไปเมียนไปแล้วเออมันบ่หกเด้อ
เออก็ไหวแล้วเออไหวแล้วเลย อืม แต่ชิ
น่า
อืมห้องน้ำเขาอีก
รุเราใหญ่ตาลูกว่า
ห้องน้ำเขาอีก
ใหญ่แต่ชิรุเว้ย
ห้องน้ำไอทิศอีกวะ
อืม
วะ
ของอาทิตย์
ห้องไอ้อยู่ห้องไอ้อยู่ไอ้
ไปเลยดิไปแล้วไปเลย
พี่ลูกพี่ พาอยู่เฮือนครัวพี่ได้ มาหน่ะแม่ เลิกไปเลย เลิกไปหน้าเด้อ ไปบ่ ไปอยู่บ่เป็น เดี๋ยวห่อเดี๋ยวเดี๋ยวขนมนะไปไปสู้ตู้ไป ไป เอาไปบ่นี่ ให้ตู้แกะเด้อ อืม
อ๋อ
อ๋อหนุ่มตรงไหนแท้นี่
ขอบใจขอบใจ
เข้าใจเด้อ
เอ้าใช่เลยไปทางไหนนี่โอ้ยไปซื้อไปกินอยู่
เอ้าเว้ย
เออไปให้ตู้รถไปให้ตู้รถ
หน้าบ่ ฮะ
ให้ตู้เอามาชมให้ตู้ไป
มาไว้ตู้สิกินกันมั้ย
มาลูกมา
ไปนะแม่
มา
อาเป็นไห้อาตาเด้อ
เฮ้ย นอนแท้นี่
เด็กจังกัน
เป็นนอนแท้นี่ฮะ
อือ
บ่ย
ชมเฮลแต่มู่นะ
นอนแท้นี่
เป็นเหี่ยวเอากิน
มาเลยแม่ไปใช้อีกเด
มาจะไปไห้นนะมามามา
ไปได้ไหมคือไปได้
มา
เดี๋ยวนะ
มาเร็วมาเร็วอ่ะท้องยังมาดิมาเร็วมาเร็ว
มึงเนี่ยเอาช่องเอาของเปรี้ยวมาให้อะนะ
มาเร็วมาเร็วนะอ่ะท้องเอามาอุ้ยมาให้เลยเนี่ย
<laughs> วัด วาสนาเอ้ย อู
มาของเปรี้ยว
โอ้ ได้ขนมนึงมาเนาะ
โอ้ ยอาขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อบ้าน
เออ
เออโอ้
เอาอย่าไปมันพวกนะเออเห็นไหม
เทะบ่
ดูมันจะชมนะตัวก็ได้
เครื่องบานบ่
ฮะ
เครื่องบานบ่
หวาน
อืมแซ่บแซ่บ
เอาบอกเครื่องนะ
อืม
ไม่เคยเห็นที่ไร
สีด้วย
มันแก้บ่ได้ได้นะแม่หมกชมมันต้องเอามีดปาดเอา
เนาะ ปากนะ
พี่มังลูกเคยกินบ่ดิ
โอ้ยเห็ด อยากได้ไม่กลัวเลยว่ะ
อืมอืม
ดำ ลงล่าง
เพิ่นบ่ได้กินเพิ่นกินเพิ่นสิหยามนะติ
อืม
อืมคนมักสุ่มประเภท
อันนี้ เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อเลย
นี่นี่นี่
อ้าวคนเยอะเลย
อืมแซ่บไปบ่งานเอาเลยนะ อืม ฮะแต่กี้เห็ดบ่ยอมมาปะ
ไม่แม่ไม่แม่มา
เอ้า เอาแต่ซุปนี่ลูก หวานเนี่ย
มาไม่แม่กินเน่
อืมเอาไป
บัดนี้เพิ่นสิดื้อมังน็อตได้
หวานนะ
มังน็อตนะเพิ่นมัก
เห็ดแห่นใช่ เอานี่ลูกเอา
ยังถ่ายทิศบ่วันนี้นะ
จะได้กินได้บ้าง
นางชองเมืองทิศดิด มาแม่กินได้แม่กินได้เออ
เอาตัวนี้ลูกกัดได้
เอาไว้น้ำอานะตัวมันสุกขอบใจ
เอาลูกอ่ะ เอาได้ป่ะเนี่ยกินนี่บ่เอากินนี่ บ่ยอมเอากินนี่นะ
เออ
มะเฟืองมันอยากออกหวานๆสมๆ
พอเพิ่น ปาดที่เลยตู้ปาดเชิงก็ได้
เจ้ากับปากเลยปากปากปากเลยนะ
ปาดเชิงก็ได้
บัดเครื่องเราได้มักสมนั่นนะ
ปาดเป็นเสียงกัดกิน
เออ
มาพี่ลูกมาพี่
อะไรมันน่ะไปผูกได้ได้ถือ
ไม่ได้
ไม่ได้บ้านเขาเนาะ
<laughs> บาด มาสิไปป้อนลูกป้อนนะมังมุมักกันนั่นนะ ทำไมนะแม่ อืม ช่วงบ่
ชงวะชงวะติ
อืม
เออ อ่า นิดหน่อย
บาดมากินแม่มักชมนะไม่ตู้นี่บาด
มาเร็วเกี่ยวจบแล้วบ้าน
มาเลย ไปนั่งกินมักเพื่องยืนกินมักเพื่องอยู่ลูกน่ะ
อืม
นี่กินอยู่นี่บ่เอ้ยนี่ ไผนี่ไผนี่ไผนี่ บ่โจม ผ้านี่ผ้า แม่จ้อยนี่แม่จ้อยนี่ พ่อบูเอ้ยพ่อบุญนี่ หาท่อง ไป ไป ไปกินมักชมน้ำมีตู้ปะ ชมได้บ่ ชมบ่ชมบ่
น่าทำเอาเลย
ชมบ่ลูก
เป็นชาวที่เคยมาเอาที่อื่นเรา
อิหยัง
มันพระรามเนี่ย
มันชมๆหวานๆเนี่ย
ตู้ตู้มึงแน่เพิ่นเอาให้เจ้าละตู้เอาน้ำเพิ่นนี่
โอ้ มามามาขอบใจขอบใจ
อืม
มันชมๆหวานๆเนี่ย
อืมถูกมันไว้
โอเคโอเคเดี๋ยวอาปานหาดู
อืมโอเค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 
อ่ะ
เอาตัวน้ำอาฮะ
บ้านเรามีแต่เลื่อนล่างเนาะ หลังเอาแต่เลื่อนล่าง
น่าไม่ตู้แบนได้เด็กกี้
ตู้เว้น
รับแล้วบ่
ไปละยังเลย
ยังน้ำหันแล้วยังเป็นน้ำหันแล้ว
อืม
เก่าเนาะหมาไงไงเด็กกี้เนาะ
กูเป็นคิดกล้าอย่างนี้แล้วปีนั้นคิดกล้าจะคิดตาย
เอามาเครื่องทาที่
อืมอ้าวมึงกูว่ามึงสิเก่งคือกูว่ามึงกูดีไง ถ้ามึงเก่งคือกูนี่มึงเฮ็ดรอดแล้วอ่ะ เอาบักเฟืองทา
มันมันคันๆน่ะเลย
ตายแล้วมึงมึงความที่มึงมันเป็นทับเฟืองอยู่
เฮาโหลดอัน เปลือกจิกเฮา ขาจนแหล่
ขาจนเละ
มันถึงน้ำน้ำน้ำขี้พูนเนาะมันก็กูดเขาแหละแข้งขาเฮานะ
อืม
เนาะเนื้อเนื้อหนังอ่อนซีนอ่อนอยู่โฮมสิละ ไปแช่น้ำขี้พุ่น ขี้งัวขี้ควาย แดดแล้วมัน บรรยากาศโอ้ท้องฟ้างามแท้
ต้องเห็นมันออกลายเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงจำนี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอมารับชมเด้อไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี